In the streets, every freak out, singing like, singing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน และก็วันนี้ค่ะทุกคนเราก็มาอยู่กันกับบุ๋มคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือมาอยู่กันในเอ่อหมายว่าการเปิดหน้านะคะ <laughs> ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนจะมาทำการรีวิวนะคะทุกคนนี่เลย เป็นไมค์หนีบปกเสื้อสำหรับสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ ก็ถามว่าทำไมบุ๋มถึงอยากรีวิวก็เพราะว่าบุ๋มอยากจะมาแชร์สำหรับคนที่แบบแคสเกมในมือถือหรือว่าทำ Vlog ในมือถือนะคะทุกคนก็มาดูกันว่าไมค์ตัวนี้จะเป็นยังไงเนาะอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะเขาไม่ได้จ่ายนะคะทุกคน <laughs> บุ๋มแค่ซื้อมารู้สึกว่าเอ้ยเสียงมันก็โอเคก็เลยแบบอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะโอเคก็ตัวนี้ชื่อว่า Record อะไรสักอย่าง แอล เอ วี อะ Love เหรอหรือบุ๋มไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะทุกคนเป็นรุ่น อาร์ แอล วัน นะคะทุกคนนี่ตัวนี้เลย อ่าวันนี้ก็สตูดิโอบุ๋มก็จะเปลี่ยนไปเป็นนั่งอัดหน้าคอมนะคะเนื่องจากว่าบนบ้านมันร้อนเกินไปนะคะ <laughs> อาจจะมองข้างๆนิดนึงนะคะคือบุ๋มฟลิปจอมาไงโอเคค่ะทุกคนแล้วก็มาแกะกันเลยดีกว่านะคะนี่แกะเลยนะ ปึ๊บ นี่ค่ะก็จะเป็นถุงแบบน่ารักนะคะทุกคนแบบนี้เลยแล้วก็ข้างในตัวนี้นะคะก็จะมีอะไหล่มาให้ด้วยนะคะก็คือตัวหนีบนะคะทุกคนนี่เป็นตัวหนีบปกเสื้อแล้วก็เป็นฟองน้ำเล็กๆอ่ะต่อไปก็เป็นตัวไมค์ของเราอันนี้บุ๋มแกะเทสแล้วนะคะทุกคนมันก็เลยเป็นสภาพนี้ <laughs> ที่จริงเขาห่อมาให้ดีกว่านี้โอ้โหมันหลุดออกหมดเลยอ่ะ โอเคก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่เลยเป็นหัวเล็กๆนี่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นแจ็คสำหรับต่อมือถือของเรานะคะทุกคนนี่ โอเคน่าจะเห็นอะฮะแล้วก็ภายในถุงก็จะมีเอ่อซองกันชื้นมาด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องรีวิวก็ได้โอเคยังไม่หมดนะคะทุกคนในนี้ยังมีคู่มือการใช้งานนิดหน่อยนะคะทุกคนตรงนี้นี่ใช่ไหม จะมีคู่มือแถมมาให้ด้วยอะฮะนี่ค่ะทุกคนส่วนสเปคก็จะประมาณนี้เลยบุ๋มก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสเปคหรอกรู้แค่ว่ามันอัดได้ก็พอแล้วที่จริงอ่ะมันมีไมค์ที่ถูกกว่านี้นะคะราคาประมาณเจ็ดสิบห้าบาทใน Lazada แล้วก็ Shopee แต่ว่าบุ๋มไม่ได้สั่งมานะคะบุ๋มรู้สึกว่ามันอาจจะพังเร็วไงคือมันราคาถูกด้วยอันนี้มันแพงขึ้นมานิดนึงประมาณร้อยกว่าบาทก็เลยโอเคลองสั่งมาดูนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะมาลองให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะคะโอเคเออเดี๋ยวนะเอาฟองน้ำนุ่มๆมาใส่ก่อนนะคะโอเคค่ะแล้วก็ทำการใส่อันนี้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่เลยก็จะได้ตัวอันนี้มาเรียบร้อยแล้วก็มาหนีบกับปกเสื้อใช่ไหมอันนี้ที่ทุกคนได้ยินอยู่เป็นเสียงจากเอ่อไมค์ติดหัวกล้องนะคะของของ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน ใช่ไหม <laughs> ถ้าจะไม่ผิดนั่นแหละเป็นไมค์ตัวที่มันแบบว่ามีไอ ขนแมวค่ะทุกคนแบบว่าอยู่ข้างบนด้วยเป็นไมค์สำหรับกล้องแบบผู้เริ่มต้นนะคะบุ๋มก็ซื้อมาใช้บุ๋มใช้มานานมากแล้วนะก็เสียงดีไหมก็เสียงดีพอสมควรนะคะที่ทุกคนได้ยินตอนนี้แหละทีนี้คือบุ๋มนั่งเปิดพัดลมด้วย <laughs> อากาศค่อนข้างร้อนมาแล้วก็เสียบเข้ากับมือถือของเราเลยนะคะทุกคน โอเคเรียบร้อยมันก็จะขึ้นเนี่ยตรงนี้ค่ะโอเคโอเคเนี่ยบุ๋มจะลองอัดหน้าจอโทรศัพท์ดูนะคะว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็เป็นเสียงจากไมค์หนีบปกเสื้อตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเกาให้ดู อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่ อันนี้บุ๋มก็ถ่ายหน้าจอวิดีโอหน้าจอของตัวเองอยู่นะคะ อืมซึ่งถ้าหากบุ๋มลองเข้าไปเล่นเกมสักเกมหนึ่งจะเป็นยังไงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาลองเกมสักเกมหนึ่งแล้วกันนะคะ มาดูกันว่ามันจะสามารถแคสเกมได้หรือเปล่านะคะทุกคนสำหรับไมค์ตัวนี้ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเกม Minecraft ในมือถือนะคะ ซึ่งบุ๋มก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะคะ โหลดมาไว้เฉยๆ แล้วก็เสียตังค์เฉยๆ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ <laughs> คนอาจจะบอกว่าพี่บุ๋มก็มาเล่นกันหน่อยสิเล่นใน มือถือคือบุ๋มเล่นเซิร์ฟก็ไม่เป็นนะคะ คือแบบโอเคกำลังเข้าเกมแล้วนะคะ ทุกคนนี่ มาแล้ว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 ไม่รู้ว่าเสียงบุ๋มเป็นยังไงนะตอนนี้ คือแบบว่าไม่แน่ใจเหมือนกันอ้านี่เลยโอ้โห <laughs> อะไรกันเนี่ย อันนี้ก็คือบ้านที่บุ๋มสร้างไว้นะคะอ่ามันไม่ใช่รอยนี้นะมันต้องฝั่งนี้สิคะข้างหน้าอยู่ฝั่งนี้ เออ ตอนนี้ใครทักมาก็ไม่รู้อ่ะนี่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 ทุกคน ที่มาลองสร้างดูนะคะ ว้าว มันก็น่ารักนะเธอเอาไปสอนสร้างต่อดีไหมนะ <laughs> ยังไม่ได้ใส่ประตูเลยเดี๋ยวลองใส่ประตูสิ เออเสียงในเกมบุ๋มคิดว่าอาจจะไม่ได้ยินนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าเราต่อไมค์ไปด้วยเนาะบุ๋มก็ไม่รู้วิธีการแบบอัดเสียงในเกมไปด้วย แล้วก็อันนี้ไปด้วย อันนี้บุ๋มใช้เป็นแอปของ Xiaomi อยู่นะคะ ใครที่แบบมีแอปดีๆ ที่แบบอัดเสียงจากไมค์ได้ด้วยอัดเสียงจากในมือถือได้ด้วยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ ทุกคน อันนี้บุ๋มลองมาเล่นเฉยๆนะ บุ๋มจะไม่ได้แคสในมือถือแน่นอน <laughs> โอเค นี่ ก็จะเป็นบ้านที่มีประตูแล้วค่ะทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการแบบว่าลองมาพากย์เสียงในเกมเนาะ โอเค ตอนนี้กลับไปกันที่ไมค์กล้องนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะบุ๋มคิดว่าเนี่ยบุ๋มจะลองกับกล้องดีกว่านะคะทุกคน กล้องแบบของมือถือเลยอะเดี๋ยวนะ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้บุ๋มก็เปิดแอปกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะในบุ๋มลองกลับกล้องหน้าดูก่อน เออทุกคนเนี่ยบุ๋มจะออกไปทดสอบข้างนอกด้วยแล้วกันนะคะ ว่าไมโครโฟนตัวนี้มันสามารถออกไปถ่าย Vlog อะไรได้หรือเปล่าเนาะสำหรับใครที่แบบอยากจะเริ่มต้นทำ YouTube แล้วก็มีงบไม่เยอะนะคะ อยากจะซื้อไมค์อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้นะบุ๋มมานะ โอเค ไหนลองดูสิอืม สามสี่ action สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer นะคะทุกคนซึ่งตอนนี้บุ๋มก็ใช้กล้องมือถืออัดอยู่นะคะ แล้วก็ทดสอบไมค์หนีบปกเสื้อตัวนี้เลยนะคะนี่ เป็นยังไงเสียงเข้าไหมน่าจะเข้าแหละอืม นี่นะคะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs>
อ่านั่นแหละค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบข้างนอกกันดีกว่านะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงไปกันเลย
นี่นะคะทุกคนก็เป็นการทดสอบเสียงของไมค์หนีบปกเสื้อตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้บุ๋มก็ออกมาถ่ายข้างนอกนะคะ ก็เสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้เลยนะคะนี่ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนบุ๋มไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะแต่ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ นี่นะบรรยากาศรอบๆไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่ามันก็จะมีเสียงนกเสียงรถวิ่งนิดนึงนะคะทุกคน
และนี่ก็คืออ่าบุ๋มลองทดสอบแบบว่าเดิน Vlog ภายนอกนะคะทุกคนสภาพแวดล้อมก็นี่เลยธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ อาจจะมีรถวิ่งผ่านบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคนโอ้โหนี่คือย้อนแสงมากๆเลยนะ อ่ะเดินถือไป นี่รถวิ่งผ่าน ก็บุ๋มไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุณภาพเสียงมันจะดีมากน้อยสักเท่าไหร่ก็ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะทุกคนกลับมากันแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างกับเสียงที่ทุกคนได้ยินบุ๋มว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะ กับราคาของมันใครที่อยากได้ไมค์แบบว่าสำหรับเริ่มต้นอะไรอย่างนี้บางคนอาจจะแบบเอาไปถ่ายคลิปด้านนอกเอาไปถ่าย Vlog หรือว่าอาจจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ลองดูตัวนี้ได้นะคะทุกคนซึ่งเขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้จ่ายจริงๆ <laughs> บุ๋มอยากทำเป็นรีวิวเฉยๆโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย